สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่น่าจะอยู่ในชีวิตประจำวันของทุกคนเลยไม่มากก็น้อย นั่นก็คือเรื่องความเครียดครับ
แค่ได้ยินชื่อก็รู้สึกเหนื่อยแล้วนะคะ
<laughs> ใช่เลยครับ แค่คำว่าเครียดนี่ บางทีก็รู้สึกเหมือนมีเมฆสีเทาลอยมาทันทีเลย แต่ว่านะ ในบรรดาข้อมูลที่เราไปรวบรวมกันมาวันนี้ มีแนวคิดหนึ่งที่ผมว่ามันเอ่อมันเปลี่ยนมุมมองได้เลย
อืม ยังไงคะ
คือเขาเสนอว่าความเครียดอาจจะไม่ใช่ศัตรูที่เราต้องกำจัดทิ้งเสมอไปครับ แต่มันอาจจะเป็นเหมือนเพื่อน
เพื่อนเหรอคะ
ใช่ครับ เป็นเพื่อนหรือเป็นเหมือนระบบเตือนภัยที่ร่างกายสร้างมาเพื่อปกป้องเรา วันนี้เราเลยจะมาลองทำความรู้จักเพื่อนคนนี้ให้ดีขึ้นหน่อยครับ มาดูกันว่าจริง ๆ แล้วมันทำงานยังไง เมื่อไหร่ที่มันดี แล้วเมื่อไหร่ที่มันเริ่ม เริ่มอันตราย
น่าสนใจมากค่ะ คือการเปลี่ยนกรอบความคิดที่เรามีต่อความเครียดนี่สำคัญมากเลยนะคะ เพราะมันทำให้เราเปลี่ยนจากฝ่ายที่ต้องตั้งรับอย่างเดียว มาเป็นการเรียนรู้ที่จะทำงานไปกับมัน
ครับผม
เสือของเรามันเปลี่ยนไปหมดแล้วค่ะ
กลายเป็น deadline งาน
ใช่ค่ะ deadline งาน อีเมลที่ยังไม่ได้เปิดอ่าน หรือแม้แต่รถติดบนถนนเนี่ยแหละค่ะ
จริงครับ
วันนี้เราจะค่อยๆ เจาะลึกกันไปทีละประเด็นนะคะ เริ่มจากทำความเข้าใจธรรมชาติของมันก่อน
ครับ
จากนั้นเราจะลองสวมบทเป็นนักสืบ ตามหาว่าต้นตอจริง ๆ มันมาจากไหน และสุดท้ายคือเราจะสร้างเครื่องมือหรือที่คุณพูดเมื่อกี้เกราะป้องกันเพื่อรับมือกับมันในระยะยาวค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเริ่มกันที่ธรรมชาติของมันก่อนเลย ปกติเราจะมองว่าความเครียดคือตัวร้าย แต่ที่บอกว่ามันมีด้านดีด้วยนี่ มันเป็นยังไงครับ พอจะยกตัวอย่างที่เห็นภาพชัดๆ ได้ไหม
ได้เลยค่ะ จริง ๆ แล้วเราทุกคนเคยเจอความเครียดที่ดีอยู่แล้วนะคะ หรือถ้าเป็นศัพท์ทางจิตวิทยาเขาจะเรียกว่า eustress ค่ะ
Eustress
ใช่ค่ะ ลองนึกถึงความรู้สึกแบบตื่นเต้น ใจเต้นแรงนิด ๆ ก่อนจะขึ้นไป present งานใหญ่
อ่า ครับครับ นึกออกเลย หรือก่อนแข่งกีฬาสำคัญ
ๆ ใช่เลยค่ะ ในบทความหนึ่งเขาเปรียบเทียบไว้ดีมากว่า สภาวะนั้นเนี่ยร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนอย่างอะดรีนาลีนออกมา
ครับ
ซึ่งมันไม่ได้ทำให้เราลนลานนะคะ แต่กลับทำให้ประสาทสัมผัสเราเฉียบคมขึ้น โฟกัสได้ดีขึ้น
เหมือนการเปิดโหมดเพิ่มพลังชั่วคราว
ประมาณนั้นเลยค่ะทำให้นักกีฬาสามารถทำลายสถิติได้ หรือทำให้เรา present งานได้เฉียบคมกว่าตอนซ้อมซะอีก มันคือความเครียดในระดับที่พอดีพอดี ที่ผลักดันให้เราดึงศักยภาพสูงสุดออกมาใช้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ มันคือความกดดันในระดับที่พอดีที่ช่วยกระตุ้นเรานั่นเอง แต่ทีนี้คำถามสำคัญเลยคือ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าเราข้ามเส้นจากความเครียดที่ดี ไปสู่ความเครียดที่เป็นพิษ หรือที่เรียกว่า distress แล้ว
อืม
เพราะอาการใจเต้นแรงตอนตื่นเต้นกับตอนวิตกกังวล มันก็คล้ายกันมากเลยนะครับ
นั่นเป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เส้นแบ่งที่ว่าเนี่ยมันคือเรื่องของระยะเวลา และความสามารถในการฟื้นตัวของเราค่ะ
ระยะเวลา
ใช่ค่ะ ความเครียดที่ดีมักจะเกิดขึ้นสั้นๆ พอสถานการณ์นั้นจบไป ร่างกายก็ได้พัก
ครับ
แต่ความเครียดที่เป็นพิษเนี่ย มันมักจะเรื้อรัง ไม่จบไม่สิ้น มีแนวคิดหนึ่งในงานวิจัยที่เรียกว่า allostatic load
Allostatic load
ค่ะ มันเปรียบเสมือนค่าความสึกหรอของร่างกาย ที่เกิดจากการต้องแบกรับความเครียดต่อเนื่องนาน
โห แค่ฟังชื่อก็น่ากลัวแล้วครับ
ๆ ที่น่ากลัวกว่าคือ ในงานวิจัยชิ้นหนึ่งพบว่าความเครียดระดับต่ำๆแต่เรื้อรัง
อย่างเช่น
อย่างเช่น การต้องเจอรถติดสาหัสทุกวัน หรือการทำงานในสภาพแวดล้อมที่ไม่ดี พวกนี้อาจสร้างความเสียหายต่อสุขภาพในระยะยาวได้มากกว่าการเจอเรื่องเครียดจัดๆแต่จบเร็วแค่ครั้งเดียวซะอีก
โอ้โห เพราะร่างกายเราไม่เคยได้เข้าโหมดพักเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ มันทำงานตลอดเวลา
ประเด็นนี้น่ากลัวนะครับ เพราะเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่เราเจอทุกวันนี่แหละ ที่เรามักจะมองข้ามไป แล้วสัญญาณเตือนของค่าความสึกหรอที่ว่านี่ มันแสดงออกมาในรูปแบบไหนได้บ้างครับ
มันแสดงออกได้ทั้งทางร่างกายและจิตใจเลยค่ะ
ครับ
ทางจิตใจที่ชัดๆ เลยก็คืออาการสมองล้า หรือ brain fog
อ๋อ ที่รู้สึกเบอร์เบอร์คิดอะไรไม่ค่อยออก
ใช่ค่ะ ตัดสินใจช้าลง หงุดหงิดง่าย หรือรู้สึกอ่อนเพลียทั้งๆที่ก็คิดว่านอนพอแล้ว
อืม
ส่วนทางร่างกายก็มีตั้งแต่เรื่อง basic basic เลย ปวดหัว ปวดหลัง ปวดท้อง ไปจนถึงเรื่องที่ซับซ้อนขึ้นอย่าง ภูมิคุ้มกันอ่อนแอลงทำให้ป่วยบ่อย
ครับ
อาการพวกนี้คือเสียงไซเรนที่ร่างกายกำลังส่งมาบอกเราว่า ระบบกำลังทำงานหนักเกินไปแล้วนะ ต้องการการดูแลด่วน
โอเคครับ พอจะเข้าใจแล้วว่าอาการปวดหัวนอนไม่หลับพวกนี้มันคือสัญญาณเตือน แต่ประเด็นคือจะรู้ได้ยังไงว่ามันเตือนเรื่องอะไรอยู่ เหมือนมีเสียงไซเรนดัง แต่เราไม่รู้ว่าไฟไหม้ที่ไหน ในแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมา มีวิธีที่เราจะสวมบทเป็นนักสืบหาต้นตอของเรื่องนี้ไหมครับ
มีค่ะ และจุดเริ่มต้นของการเป็นนักสืบก็คือ การมองให้ลึกลงไปกว่าสถานการณ์ตรงหน้า
มองให้ลึกกว่าสถานการณ์
ใช่ค่ะ เพราะบ่อยครั้งเหลือเกินที่ตัวการไม่ใช่เหตุการณ์ แต่เป็นความคิดหรือการตีความของเราที่มีต่อเหตุการณ์นั้นๆ
อืม
ในบทความหนึ่งมีตัวอย่างที่เห็นภาพมากค่ะ เป็นเรื่องพนักงานคนหนึ่งที่ได้รับ feedback ตำหนิเรื่องงานจากหัวหน้า
ครับ
ความคิดอัตโนมัติแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวเลยก็คือ ฉันมันห่วยแตก ฉันกำลังจะถูกไล่ออกแน่ๆ ซึ่งความคิดนี้ล่ะค่ะที่สร้างความเครียดมหาศาล
แล้วเราจะจัดการกับความคิดแบบนั้นได้ยังไงครับ ในเมื่อมันผุดขึ้นมาเองอัตโนมัติเลย
มีเครื่องมือที่ทรงพลังมากที่ถูกพูดถึงค่ะ คือการทบทวนความคิดหรือ cognitive reframing
การทบทวนความคิด
ค่ะ มันคือการฝึกตั้งคำถามกับความคิดลบๆของตัวเอง ไม่ใช่เชื่อมันไปซะทั้งหมด
ครับ
จากตัวอย่างเมื่อกี้ แทนที่จะจมอยู่กับความคิดว่าจะถูกไล่ออก ลองถามตัวเองด้วยคำถามเหล่านี้ดูค่ะ หนึ่ง. มีหลักฐานอะไรที่สนับสนุนความคิดนี้บ้าง แล้ว สอง. มีหลักฐานอะไรที่ค้านความคิดนี้ เขาอาจจะนึกขึ้นได้ว่า เดี๋ยวก่อนนะ นี่เป็น feedback เชิงลบครั้งแรกในรอบปีเลย แล้วหัวหน้าก็แค่บอกให้แก้จุดนี้ไม่ได้พูดเรื่องไล่ออกสักคำ
อ๋อ แค่นี้ก็เห็นแล้วว่ามันเปลี่ยนจากเรื่องคอขาดบาดตายให้กลายเป็นแค่ งานชิ้นหนึ่งที่ต้องแก้ไข
ใช่เลยค่ะ มันคือการดึงตัวเองออกจากอุโมงค์แห่งความหายนะ มาสู่โลกแห่งความเป็นจริง
การฝึกตั้งคำถามกับความคิดตัวเองนี่เป็นทักษะที่ต้องฝึกฝนจริง ๆ นะครับ แต่พอพูดถึงต้นตอของความเครียด ผมนึกถึงอีกเรื่องที่แหล่งข้อมูลพูดถึงบ่อยมากเลย คือความเครียดที่ไม่ได้มาจากความคิดเราเอง แต่มาจากคนอื่น หรือจากภาระงานที่มันมากเกินไป
ค่ะ
นั่นคือเรื่องการสร้างขอบเขตครับ ซึ่งผมว่าหลายคนน่าจะรู้สึกว่ามันพูดยากจัง การปฏิเสธคนอื่นเนี่ย
ถูกต้องเลยค่ะ นี่เป็นอีกหนึ่งต้นตอที่สำคัญมาก โดยเฉพาะในวัฒนธรรมที่ให้ค่ากับการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
ครับ
แต่การสร้างขอบเขตหรือการปฏิเสธเนี่ยไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวนะคะ แต่มันคือการบริหารจัดการพลังงานของตัวเราเอง ซึ่งเป็นทรัพยากรที่มีจำกัด ในบทความหนึ่งใช้คำว่า มันคือการแสดงความเคารพต่อขีดจำกัดของตัวเองค่ะ
ประเด็นนี้น่าสนใจครับ แต่ผมว่าหลายคนน่าจะรู้สึกคล้าย ๆ กันว่า การไปปฏิเสธคนอื่น บางทีมันก็ไม่ได้ช่วย แถมอาจจะทำให้เครียดยิ่งกว่าเดิม เพราะกลัวความสำคัญจะเสียอีก
อืม เข้าใจเลยค่ะ
ในแหล่งข้อมูลได้พูดถึงไหมครับว่า เราจะสร้างขอบเขตหรือปฏิเสธอย่างนุ่มนวลได้อย่างไร
มีคำแนะนำที่นำไปใช้ได้จริงเลยค่ะ ข้อแรกคือเริ่มจากเรื่องเล็กๆก่อน
เรื่องเล็ก
ใช่ค่ะ อาจจะเป็นการปฏิเสธคำชวนไปทานข้าวนอกบ้านในวันที่เรารู้สึกเหนื่อยล้าจริง ๆ เพื่อให้เราคุ้นเคยกับมัน
ๆ อ๋อเหมือนเป็นการซ้อม
ใช่ค่ะ ข้อ สอง คือใช้ I statements หรือประโยคที่ขึ้นต้นด้วยฉัน แทนที่จะเป็นคุณ
ครับ
เช่น แทนที่จะบอกว่าคุณขอให้ฉันทำอะไรเยอะเกินไป ลองเปลี่ยนเป็นช่วงนี้ฉันมีงานล้นมือมาก คงยังไม่สามารถรับโปรเจกต์นี้เพิ่มได้จริง ๆ ค่ะ มันลดโทนของการตำหนิลงไปได้เยอะเลย
ครับครับ ฟังดูดีกว่าเยอะเลย
และข้อสุดท้ายที่สำคัญคือ ไม่จำเป็นต้องอธิบายยืดยาวหรือรู้สึกผิด การปฏิเสธสั้น ๆ แต่สุภาพและหนักแน่นก็เพียงพอแล้วค่ะ การทำแบบนี้คือการป้องกันภาวะหมดไฟ หรือเบิร์นเอาท์ที่ดีที่สุดทางหนึ่งเลยนะคะ
ชัดเจนมากครับ เป็นเทคนิคที่เอาไปปรับใช้ได้เลย พอเราเริ่มระบุต้นตอได้แล้ว ไม่ว่าจะมาจากความคิดของเราเองหรือจากภายนอก ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการสร้างเกราะป้องกันใจ
ค่ะ
เพื่อรับมือกับความท้าทายในระยะยาวแล้ว ในแหล่งข้อมูลเริ่มต้นจากสิ่งที่ใกล้ตัวเราที่สุดเลย คือร่างกายของเราเอง
ใช่ค่ะ เพราะร่างกายกับจิตใจมันเชื่อมโยงกันอย่างแยกไม่ออกจริง ๆ ค่ะ
ครับ
เวลาเราเครียดจิตใจส่งผลต่อร่างกาย แต่ในทางกลับกันเราก็สามารถใช้ร่างกายมาช่วยเยียวยาจิตใจได้เหมือนกัน
อืม
เทคนิคที่ง่ายที่สุดและทรงพลังที่สุดที่ถูกพูดถึงคือการหายใจค่ะ
การหายใจ
ใช่ค่ะ ที่น่าทึ่งคือในงานวิจัยชิ้นหนึ่ง พบว่าแค่การปรับลมหายใจให้ลมหายใจออกยาวกว่าลมหายใจเข้า เพียงเล็กน้อยก็สามารถส่งสัญญาณไปกระตุ้นระบบประสาทพาราซิมพาเทติกได้แล้ว
ระบบที่ว่านี่มันทำอะไรนะครับ
มันทำหน้าที่เหมือนเบรกของร่างกายค่ะ ทำให้ร่างกายผ่อนคลาย และสามารถเปลี่ยนคลื่นสมองเข้าสู่สภาวะที่สงบลงได้ภายในเวลาไม่ถึง เก้าสิบ วินาที
ไม่ถึง เก้าสิบ วินาทีเลยเหรอครับ แค่ปรับลมหายใจเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
นี่คือเครื่องมือที่เรามีติดตัวตลอดเวลาเลยนะเนี่ย แล้วนอกจากการหายใจมีเรื่องการดูแลร่างกายด้านอื่นอีกไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ อีกเรื่องที่สำคัญคือการเคลื่อนไหว
ออกกำลังกาย
ไม่จำเป็นต้องหนักๆเสมอไปนะคะ งานวิจัยในบทความหนึ่งชี้ว่า แม้แต่การเดินเร็วแค่ สิบถึงสิบห้า นาที ก็เพียงพอที่จะกระตุ้นการหลั่งสารเอนดอร์ฟิน
อ๋อ สารแห่งความสุข
ใช่ค่ะ เป็นสารเคมีในสมองที่ช่วยลดความเจ็บปวด และสร้างความรู้สึกดีได้นานหลายชั่วโมงเลย เหมือนกับการกินยาแก้ปวดตามธรรมชาติเลยค่ะ
อืม
นอกจากนี้ก็เป็นเรื่องพื้นฐานที่สำคัญมาก ๆ อย่างการนอนหลับให้มีคุณภาพ แล้วก็การเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยส่งผลโดยตรงต่อสารเคมีในสมอง แล้วก็ความสามารถในการรับมือกับความเครียดของเราค่ะ
พอพูดถึงการรับมือเรื่องระบบสนับสนุนหรือ support system ก็เป็นอีกเรื่องที่ถูกเน้นย้ำมาก ๆ เลย
ใช่ค่ะ
แต่ผมว่าเรื่องนี้มันมีรายละเอียดอ่อนเหมือนกันนะครับ การไปเล่าปัญหาให้คนอื่นฟัง บางทีมันก็ไม่ได้ช่วย
ไม่ได้ช่วยเสมอไป
ใช่ครับ แถมอาจจะทำให้เครียดยิ่งกว่าเดิม ถ้าเจอคนที่ไม่เข้าใจ ในแหล่งข้อมูลได้พูดถึงไหมครับว่า ระบบสนับสนุนที่ดี หน้าตามันควรเป็นยังไง หรือเราจะเลือกคุยกับใครดี
ประเด็นนี้ลึกซึ้งมากค่ะ แหล่งข้อมูลแยกแยะชัดเจนระหว่างการระบายกับการขอคำปรึกษาที่มีคุณภาพ
ครับ
ระบบสนับสนุนที่ดีไม่ใช่แค่ใครก็ได้ที่เราไปบ่นให้ฟัง แต่คือคนที่เราไว้วางใจ และมีความสามารถในการรับฟังอย่างแท้จริง หรือ active listening
รับฟังอย่างแท้จริง
ซึ่งหมายถึงการฟังเพื่อทำความเข้าใจ ไม่ใช่ฟังเพื่อจะรีบตัดสิน หรือรีบให้คำแนะนำ
อืม
บางครั้งสิ่งที่เราต้องการที่สุดไม่ใช่ทางแก้ปัญหา แต่คือการที่มีคนรับรู้และเข้าใจความรู้สึกของเราโดยไม่ตัดสิน การมีเพื่อนหรือคนในครอบครัวแบบนี้สักคน ถือเป็นสมบัติล้ำค่าเลยค่ะ
จริงครับ
แต่ในขณะเดียวกัน แหล่งข้อมูลก็ย้ำว่า อย่าลังเลที่จะขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญอย่างนักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์
ครับ
เพราะพวกเขามีเครื่องมือและกระบวนการที่ออกแบบมาเพื่อช่วยเราโดยเฉพาะ การไปพบผู้เชี่ยวชาญไม่ใช่สัญลักษณ์ของความอ่อนแอ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญที่เลือกจะดูแลตัวเองอย่างจริงจังค่ะ
จริงเลยครับ การเลือกคนที่เหมาะสมที่จะคุยด้วยสำคัญมาก และมีอีกหนึ่งแนวคิดสุดท้ายที่ผมว่าทรงพลัง และอาจจะทำความเข้าใจยากนิดหน่อยในช่วงแรก
ค่ะ
นั่นคือการเรียนรู้ที่ยอมรับครับ ตอนแรกที่ได้ยินอาจจะฟังดูเหมือนการยอมแพ้ แต่จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่เลย
ไม่ใช่การยอมแพ้เลยค่ะ แต่มันคือการยอมรับความจริงของสถานการณ์นั้นๆ
ครับ
ผู้เขียนคนหนึ่งอธิบายว่า ความทุกข์จำนวนมากของเราไม่ได้เกิดจากตัวปัญหา แต่เกิดจากการต่อสู้ดิ้นรนไม่ยอมรับความจริงที่ว่าปัญหานั้นมันเกิดขึ้นแล้ว
อืม
การยอมรับในที่นี้หมายถึงการหยุดเสียพลังงานไปกับการตั้งคำถามว่าทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดกับฉัน แล้วเปลี่ยนมาใช้พลังงานนั้นกับคำถามใหม่ว่า เมื่อเรื่องนี้มันเกิดขึ้นแล้ว ฉันจะทำอะไรกับมันได้บ้างจากจุดนี้
อ๋อ คือเราควบคุมทุกอย่างในโลกไม่ได้ แต่เราควบคุมการตอบสนองของเราได้เสมอ
ถูกต้องค่ะ ซึ่งนี่คือหัวใจของการเปลี่ยนจากเหยื่อของสถานการณ์ มาเป็นผู้กุมชะตาชีวิตตัวเอง
เป็นมุมมองที่ปลดปล่อยเราจากความทุกข์ได้มากจริง ๆ ครับ สรุปการเดินทางของเราในวันนี้ เราได้เปลี่ยนมุมมองต่อความเครียด จากศัตรูมาเป็นเพื่อนที่คอยส่งสัญญาณเตือน
ค่ะ
ได้เรียนรู้ทักษะการเป็นนักสืบ เพื่อหาต้นตอที่แท้จริง ซึ่งบ่อยครั้งซ่อนอยู่ในการตีความของเราเอง และสุดท้ายเราก็ได้ชุดเครื่องมือในการสร้างเกราะป้องกันใจให้แข็งแกร่งขึ้น
ทั้งจากการดูแลร่างกายที่เชื่อมโยงกับจิตใจ การสร้างระบบสนับสนุนที่มีคุณภาพ
และการฝึกยอมรับความจริงเพื่อเดินไปข้างหน้า
ค่ะ และถ้าจะให้เชื่อมโยงทุกอย่างกลับไปที่แนวคิดหลักที่ว่า ทุกความท้าทายคือโอกาสในการเติบโต ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ผู้ฟังได้ไปขบคิดกันต่อนะคะ
ครับ
ถ้าความเครียดที่เราเจอ มันไม่ได้มีไว้เพื่อทำลายเรา แต่มีไว้เพื่อสร้างเราให้แข็งแกร่งขึ้น บางทีคำถามที่สำคัญที่สุดอาจไม่ใช่จะกำจัดความเครียดนี้ให้หมดไปได้อย่างไร แต่อาจจะเป็นความเครียดที่เรากำลังเผชิญอยู่นี้กำลังเชื้อเชิญให้เราเรียนรู้และเติบโตไปเป็นคนแบบไหน